พอดีผม เห็นป้ายที่หน้าร้านครับเขียนว่าร้านโจ้จุกแต่ว่าด้านในเขียนจุกโจ้จริงแล้วชื่อร้านว่าอะไรครับ
ใครเขาไปเขียนป้ายแล้วพอดีเขาเขียนกลับกัน
คือเจ๊ชื่อจุกใช่ไหมครับ
แฟนชื่อโจ้
อ๋อแฟนชื่อโจ้เป็นจุกโจ้เงี้ยครับเปิดมากี่ปีแล้วครับ
34ค่ะ
34 ปีโอ้ my god ถ้ามากินร้านนี้เราสั่งอะไรดีอะครับเจ๊
ต่อมาก็จะเป็นแกงป่าปลาเห็ดโคนนะคะ
ครับ
แล้วก็มีหมึกน้ำดำมีน้ำพริกไข่ปูถ้าช่วงเอ็นหอยมีก็จะเป็นเอ็นหอยผัดชา
ครับ ขอชิมเลยได้ไหมครับ
จ้ะ
<laughs> อุ้ยหิวแน่เลยผมแบบเอาอีกแล้ว หมึกนี้มันคืออะไรอะครับทำไมมันถึงดำๆมันคือหมึกในปลาหมึกจริงๆเลยไหมครับ
เอา ในปลาหมึกจ้ะ
จริงเหรอครับ
จ้ะ
มันต้องทำให้ปลาหมึกกลัวไหมครับมันถึงจะมีหมึกออกมาครับ
ไม่ต้อง
คือมันมีอยู่แล้วเหรอฮะ
มันมีอยู่แล้ว
แล้วมันคือหมึกอันเดียวกับที่อยู่ในปากกาไหมครับ
ไม่ใช่จ้ะ
<laughs> โอเคผมชิมนะครับ
จ้า
ครับ ปลาหมึกสดมากเลยครับเจ๊
ค่ะ
มันไม่มีความคาวเลยครับทำไมมันถึงไม่คาวได้ครับ
ก็ใส่กระเทียมรากผักชีหน่อยผัดให้หอมก่อนแล้วค่อยใส่หมึก